สวัสดีครับ ผมเลเชษสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะมาแชร์นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการจัดตัว format source code นะครับ บน Flutter นะครับ ที่รันอยู่บนเจ้าตัว Android Studio นะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ มันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซับซ้อนใช่ไหมนะครับ แต่ว่าทุกคนเห็นเส้นตัวนี้ไหมครับ ก็คือตัวเส้นเขาเรียกว่า Visual Guideline นะครับ เธอจะบอกว่า max นะครับ maximum column หรือความยาวของบรรทัดเนี่ยนะครับ เท่าไหร่ที่มันจะทำการ wrap เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ประเด็นคือบางคนอาจจะลองปรับแล้ว แต่ว่าเอ๊ะ ปรับยังไงก็ไม่มีผลนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน ผมจะไปที่ตรงเมนูนะครับ Android Studio แล้วก็เลือก Preference ในกรณีเครื่อง Windows นะครับ จะต้องมาที่เมนูไฟล์ แล้วก็เลือก Setting แถวๆนี้นะครับ หรือ Preference แถวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่อง Windows จากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ให้มา section ที่ชื่อว่า Code Style นะครับ คุณจะเจอกับคำว่า hard wrap at นะครับ อันนี้จะเป็นการบ่งบอกว่าเราจะทำการ wrap ขึ้นบรรทัดใหม่ บางทีโค้ดเราเนี่ยเขาเรียกว่า wrap แล้วมันขึ้นบรรทัดใหม่อ่ะสั้นเกินไปเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้อ่านยาก ผมก็จะประมาณที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับสำหรับผมนะ ผมว่ามันผมว่าผมอยากมันสั้นอ่ะสั้นบางทีมันอ่านยาก ซึ่งถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ย เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แน่ๆนะ ถึงแม้ตรง code style ตรงนี้จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อ่า ใช่ครับ ไอ้ตรงนี้นะต้องทำการกด expand ก่อน แล้วค่อยเลือกตัว Dart นะครับ อ่า จะเห็นว่า Dart มันแค่ แปดสิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลทำให้เขาเรียกว่าถ้าค่าอย่างนี้น้อยไปเนี่ย โค้ดมันจะไล่ยาก ผมจะได้ทำให้เห็นภาพนะครับ โดยการใส่ ห้าสิบ แล้วก็กดโอเค ดังนั้นผมจะทำการจัด format นะครับ โดยการกด alternate นะครับ command แล้วก็ตัว L นะครับ alternate command ค้างไว้แล้วกดตัว L ถ้าเป็นเครื่อง Windows ก็เป็น Control Alternate L นะครับ อ่า ก็จะเป็นการจัด ก็จะเห็นว่ามันก็จะยิ่งแคบมา ซึ่งบางทีบางทีมันดูยากเกินไป ถ้าเกิดคอลัมน์มันน้อยนะครับ ความยาว ก็วิธีการก็อย่างที่บอกครับ ไปที่ preference นะครับ ย้ำว่าแก้จากด้านนอกไม่ได้นะครับ ต้องแก้จากตรงนี้นะครับ โดยการเซตเจ้าตัวเขาเรียกว่า line length นะครับ ให้มันเยอะหน่อย เช่น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ กดโอเคครับ ก็จะส่งผลทำให้เขาเรียกว่ามันโอเคละนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมชอบยาวๆมากกว่านะครับ แล้วผมก็จะ manage เองว่าไม่ควรยาวมากกว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดบังคับให้มัน auto wrap เลยเนี่ยกำลังพิมพ์ๆอยู่มัน wrap เนี่ยบางทีมันไล่ลำบากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆแล้วกันนะครับ เผื่อว่าใครจะไปลองประยุกต์ดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ